รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel สำหรับในแผ่นนี้ AI เล่นแดง ผู้เล่น POK เล่นขาว ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าจะคมแค่ไหนครับ เปิดกระดานด้วยโคนสำหรับคู่ต่อสู้ AI เรียกว่า ต่อแถวเข้ามาเลยครับสำหรับแต้ม 1,600 ครับสำหรับในกระดานนี้ มาดูฝีไม้ลายมือกัน ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา กลยุทธ์หมากรุกไทยแล้วก็ความสนุกบันเทิงกันครับ เอาละ เจอกับม้าเทียมเรียงพลแล้วมั้งสำหรับ AI เปิดตำราม้าโยงขวามาสู้ครับ เจอกับม้าเทียมเรียงพลหน่อย AI โคนผูกเม็ด เลือกใช้3เบี้ยนะจะดูว่า AI จะมีเทคนิคใช้3เบี้ยบุกยังไง ไม่สนครับขึ้นโคน เปิดเบี้ยก้ามปู กำลังหิวพอดีครับมา ผู้เล่น POK ฝากมาบอก AI บุกครับ สวนเลยโดยเบี้ยสูงทิ่มเข้าไป จังหวะนี้ไม่สนใจครับทำอะไรทำไป บุกด้วย3เบี้ยริมซ้าย กระโดดขุนหลบเข้าใน จังหวะนี้ขอแทง AI หน่อย เข้าไหมโอ้โห AI แทงสวนเลย ร้ายจริงๆ เอาละครับ จังหวะนี้จะแหวกเบี้ยทำไงดี ไม่เอาครับ กินใน ดีกว่า โอ้โห เบี้ย AI อย่างนี้ หลายคนครับบุกเข้ามา เดินโคนรับเลย มา ยืนยินดีต้อนรับเลยสำหรับโคนแดง ใช้ม้าควบขึ้นมา ฝ่าด่านมาเลย โอ้โห โคนดุครับ กระโดดกัดเลยอย่างเงี้ย จัดไป แลกโคนกันไป เอาละครับ อลหม่านนะครับสำหรับปีกขวา จังหวะนี้จับเรือ ซูมม้าไว้เลย เฮ้ยยังเหนียวอยู่ AI ยังไม่เข้าหรอกเรือลำเดียว AI กินเปิดหน้าเบี้ยอีก <laughs> ช็อตนี้ครับ ใช้ม้ากระโจนกินบุกเข้ามาเลย กิน เอาละครับทีนี้ เปิดละสำหรับหน้าเบี้ย จับม้า เลี้ยวมานี่เกาะโคนเกาะเบี้ยไว้ก่อน ช็อตนี้ถอยม้ามาตำแหน่งนี้ เดินโคนไป จะทันไหมช็อตนี้สำหรับหมากสีขาวครับเลือกโยกขุนมาตำแหน่งนี้ โอ้โหมาทันครับ เก็บขุนตำแหน่งนี้ AI เดินเรือมาซูมไว้ก่อนเลย โอ้โหดอกนี้ควรกลายเป็นจุดอ่อนครับทำยังไงดี ถ้างั้น เรียกว่าแลกหมัดกันเลย กล้าเอาเรือแลกโคนหรือเปล่าล่ะ AI ช็อตนี้ โอ้โหระดับ AI บอกกล้าแอดโอ้โห AI นี่เรื่องบ้าๆ AI ถนัดครับกินตัดไปเลยครับมีแต้มอะไรซ่อนอยู่ครับลองวิเคราะห์กันดูจังหวะนี้ใช้โคน แลกกับเรือเลยสำหรับ AI ใช้เรือแลกโคนกันไป กินนี่ครับผมวิชาดูดดาวอีกแล้วครับ ยังไงต่อ FC AI ก็จับเรือครับผมโอ้โหซิ่งมาเลยครับฟาดลุกไปทีหนึ่ง หลบมาตำแหน่งนี้ คิดว่าจะรอดไหมครับAI ลงทุนเรือเป็นลำจะรอดได้ยังไงครับผมโอ้โห AI ก็ขยี้ใหญ่เลยครับ จังหวะนี้กินเม็ดโอ้โหไล่กินม้าอีกอ้าว ยาวเลยครับผม เป็นหนังดราม่าเลยครับช็อตนี้โอ้โหเอาออกไปครับ ไปไหนก็ไปเลยเรือแดง มาเกาะกินเบี้ยฟรีอีกโอ้โห เบี้ยกลางก็ขาดเอาละทีนี้ครับ ยอมให้เบี้ยกลางครับแต่ผูกเบี้ยริมไว้ จับกินครับไล่เรืออีกโอ้โหอลหม่านเลยครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK ตอนนี้ครับแอดยามองอยู่ไหนครับหาช่วยผมหาทีครับผมหัวเริ่มร้อนละโดนแต้มนี้ไอเข้าไป เรือภูครับยังเหนียวอยู่ AI เป็นยังไงแต้มนี้ ก็เดินโคนดันเข้าอีกโอ้โหดันดีจริงๆสำหรับ โคนแดง ช็อตนี้ครับเดินม้าหลบครับ ตั้งใจจะต่อเรือ แต่ว่า AI ก็หวานปากเลยครับอย่างนี้ โอ้โหก็โดนแต้มนี้เข้าไป เปี้ยงสลบเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ก็ยกธงขาวขอยอมแพ้ AI ไปณจุดนี้เลยครับทุกคน ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกันครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณ พัฒนาโปรแกรม AI ครับผมชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยอย่าลืมกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน